คู่นะครับเบียดนะครับเบียดนะ
ระวังเด็ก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  อย่าดันเข้ามาครับอย่าดันเข้ามา อย่าดันเข้ามาอย่าดันเข้ามาพี่ สื่อเข้าไม่ถึงเลยท่านผู้ชมยังไม่เห็นคุณพิธาเลยนะ ระวังเด็กนะพี่ระวังเด็กนะระวังเด็กนะเบียดเยอะนะพี่ ระวังเด็กนะเบียดเยอะนะพี่ ระวังครับระวังนะครับ ระวังครับ อย่าดัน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 อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาพี่อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ใจเย็นใจเย็นอย่าเข้ามา ใจเย็นครับใจเย็นระวังเด็กนะระวังเด็กเด็กออกพี่
ขอทางหน่อยนะขอทางหน่อยนะครับ
อย่าดันเข้ามาพี่
ใจเย็นนะใจเย็น ขอทางหน่อยนะครับ
ดันเข้ามาพี่ สื่อครับพี่สื่อ
ว่าไงครับสุพรรณบุรี สุพรรณบุรีเขาบอกชื่อนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอน ตอนแรกบอกว่าให้ขึ้นปราศัย 10:30 11:00 ในใจมันก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมว่าพี่น้องสุพรรณจะมาหรือเปล่า พอถึงหน้าถนนเท่านั้นละบอกได้ไม่กี่คำว่าเต็มคาราเบล ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ นี่ ตีรถจากโคราชเมื่อคืนมโนสุพรรณบุรีเลยนะเนี่ยเพราะใจเนี่ยอยากจะมาหาทุกคนที่นี่ พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย กระผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยขอมาเยี่ยมพี่น้องทุกท่าน เหตุผลที่ผมต้องมาสุพรรณในวันนี้ ก็เพื่อมายืนยัน กับพี่น้องชาวสุพรรณ และพี่น้องชาวภาคกลางว่า ผมพร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีของทุกคนทั้งประเทศไทย ถึงแม้ว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมา ไม่ได้เลยครับไฟแรง เขาห้ามจับตรงนี้ถ้าจับตรงนี้แล้วสัญญามันไม่เข้านี่โอเค ถึงการเลือกตั้งที่ผ่านมา พรรคก้าวไกลจะไม่ได้สสเขตแม้แต่คนเดียว แต่คะแนนปาร์ตี้ลิสต์บัญชีรายชื่อเรามาเป็นอันดับหนึ่งครับพี่น้อง160,000 คะแนน แล้วคนสุพรรณน่ารักแบบนี้จะไม่ให้ผมมาหาท่านได้อย่างไร จริงๆแล้วก็มาสุพรรณบ่อยครั้ง เคยอยู่กับพี่น้องชาวนาที่นี่เคยอยู่กับพี่น้องโรงสีที่นี่ ก่อนจะมาที่นี่ไปดูที่โรงสี ที่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นอาร์ตแกลเลอรี่ไปแล้ว เห็นกราบรู้ว่าเป็นกราบ เห็นรำรู้ว่าเป็นรำเห็นขี้เถ้ารู้ว่าเป็นขี้เถ้า รู้ว่านี่คือตะแกรงเวียง รู้ว่านี่คือโกดังเก็บไซโลเท่าไหร่บอกเจ้าของโรงสีถูกต้องหมดทุกอย่างนะพี่น้องใครบอกคนนี้ไม่สนใจพี่น้องสุพรรณไม่สนใจพี่น้องชาวนาไม่สนใจพี่น้องเกษตรกรไม่สนใจภาคกลางเป็นไปไม่ได้ครับพี่น้อง มาสุพรรณก็บ่อยครั้งอยู่ รู้ว่าของดีที่นี่มีอะไร ต้องกินอะไร กินข้าวที่ไหนกินปลาสลิดที่ไหนไม่กินอยู่อย่างเดียวแห้วสุพรรณคราวนี้ขอไม่กิน พอเหลือเวลาอีกเพียง 4-5 วันเท่านั้น
เดี๋ยวเก็บคนละ10 บาท
ที่จะมีการเลือกตั้ง รัฐสภาต้องเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย คราวนี้ไม่แห้วแน่นอนครับพี่น้อง กลับมาสุพรรณในคราวนี้ กลับมาไม่ใช่ในฐานะนักธุรกิจ ไม่ใช่ในฐานะสสขอบคุณมากครับ ไม่ใช่ในฐานะสส แต่กลับมาในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลทั้ง8พรรคเมื่อกี้ขับรถเข้ามา เห็นสำนักงานของพรรคเพื่อไทยพรรคอันดับ2ที่พี่น้องชาวสุพรรณให้ความไว้วางใจมากกว่า100,000 คะแนน พรรคก้าวไกล 170,000 พรรคเพื่อไทยอีก 100,000 รวมกันเป็น 270,000 ตบมือดังๆให้พรรคเพื่อไทยหน่อยเลย เพราะฉะนั้นกลับมาครั้งนี้ในฐานะหัวหน้าพรรคจัดตั้ง รัฐบาล เราพร้อมที่จะเอาความรู้ความสามารถของแต่ละพรรคทั้ง8พรรค ในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวสุพรรณบุรี ในวันนี้ก็มาอยู่ในโรงเรียน จริงๆครับผม อ๋อครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ครับ ครับครับ
เดี๋ยวเก็บคนละ20
อ้าวพักสีแป๊บหนึ่งขอโทษแป๊บเดียว เดี๋ยวขอภาษาแป๊บหนึ่งก่อนแล้วแต่ใกล้เสร็จแล้วครับใกล้เสร็จแล้ว จริงๆถ้าในระบบประชาธิปไตยพี่น้องชาวสุพรรณบอกมาแล้ว 270,000 คะแนนบอกว่าให้ไปจัดตั้งรัฐบาล รีบไปพิจารณางบประมาณแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับระบบการศึกษาของที่นี่
ครับ
ช่วยกันคืนคุณครู ให้ห้องเรียนให้โรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัยของนักเรียน เอาให้ขอเสียงคนรุ่นใหม่สุพรรณบุรีหน่อยแล้ว จริงๆตอนนี้ต้องมีรัฐบาลแล้วเพราะเลือกตั้งมาตั้ง2 เดือนเข้าไปดูแลงบประมาณแก้ไขปัญหาระบบการศึกษาของพี่น้องชาวสุพรรณบุรี พรรคก้าวไกลก็มีบุคลากรที่ดี พรรคเพื่อไทยก็มีบุคลากรที่ดีไทยสร้างไทยก็ดีเสรีรวมไทยก็ดีประชาชาติก็ดี รวมกันทั้ง6พรรค บวก8พรรค ขออนุญาตนะครับด้วยความเห็นใจเพราะอากาศร้อนนะขอบคุณมากครับ
ก็มีหลาย ๆ ท่านนะท่านผู้ชมนำดอกไม้นำของฝากมาให้คุณพิธานะท่านผู้ชม
ขอมีใครจะเป็นลมหรือเปล่าครับ มีใครจะเป็นลมป่ะครับ ขอแป๊บนึงครับใกล้เสร็จแล้วนะครับผมเข้าใจว่าร้อนนะครับ ขออนุญาตนะครับโทษทีครับ
ขอบคุณครับขอบพระคุณขอบพระคุณเดี๋ยวสักพักนึงนะเดี๋ยวนิดเดียว
แล้ว แต่ในขณะเดียวกัน อันนั้นคือแบบที่มันปกติ เลือกตั้งแล้วตั้งรัฐบาลรีบลงมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวสุพรรณแต่ตอนนี้เราอยู่ในระบบที่มันไม่ปกติ อยู่กันมาเป็นสิบสิบปีแล้ว กับระบบที่มาจากรัฐธรรมนูญปี 2560 ที่ล้มล้างการปกครองของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นมาจากการทำรัฐประหารการทำนิติสงครามหรือการยุบพรรค แต่คราวนี้ครับพี่น้อง ที่เป็นนักการเมืองในเมื่อพี่น้องประชาชนให้ฉันทามติมาแล้ว ว่าให้ตั้งรัฐบาลโดยพรรค8พรรคนี้ท่านมีโอกาสที่จะทำให้ความอปกตินั้น กลับกลายมาเป็นความปกติได้ ถ้าเพื่อนสสทุกคนบอกพอกันทีกับความไม่ปกติคืนความปกติให้ระบบ ท่านไม่ต้องเลือกพิธาท่านไม่ต้องเลือกพรรคก้าวไกลท่านเลือกรัฐบาลเสียงข้างมากที่มาจากประชาชนใช่ไม่ใช่ ท่านพี่น้องชาววุฒิสภา เข้าใจ ว่าที่สุพรรณบุรีก็มีอยู่หลายคน ที่เป็นคนสุพรรณบุรี ถ้าท่านรักบ้านเกิด ท่านไม่ต้องให้โอกาสพิธาท่านให้โอกาสประเทศไทย เปลี่ยนความผิดปกตินี้ให้เป็นความปกติด้วยพวกเราทุกคนทั้ง 750 คน และมาถึงตรงนี้ก็ต้องแสดงความเห็นใจ แสดงความเข้าใจกับเพื่อนๆวุฒิสภา หลายท่านบอกผมว่าอยากจะโหวตเพื่อหลักการ อยากจะโหวตให้กับรัฐบาลเสียงข้างมากที่มาจากประชาชนมากกว่า 75% แต่โดนขู่โดนรังแกอยู่ อย่างที่ออกมาตามข่าว เพราะฉะนั้น เราต้อง ละมุนละม่อม และส่งกำลังใจไปให้กับเพื่อนๆวุฒิสภาที่มีความกล้าหาญออกมาแสดงว่าประชาชนเลือกอย่างไรวุฒิสภาก็เลือกแบบนั้น ขอแสดงความคารวะขอแสดงความชื่นชมให้กับความกล้าหาญของวุฒิสภาที่ยืนอยู่ข้างอนาคตที่ยืนอยู่ข้างความถูกต้อง 13 ที่จะถึงนี้เหลือเวลาอีกไม่กี่วันช่วยกันคืนความปกติให้กับประเทศไทยให้โอกาสประเทศไทยได้ไปต่อแล้วเรามาทำงานร่วมกัน ช่วยกันแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องมาเปลี่ยนสุพรรณไปด้วยกัน ขอพูดอีกครั้ง ว่าผมจะเป็นนายกรัฐมนตรีของพี่น้องชาวสุพรรณ ถึงแม้จะไม่มีสสเขตพร้อมทำงานกับสสเขตที่อยู่ที่สุพรรณตราบใดก็ตามที่เราเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้ง จะเล่าให้พี่น้องชาวสุพรรณฟังให้สบายใจตอนผมเป็นประธานกรรมาธิการที่ดินในสภารองประธานคนที่หนึ่งคือพี่สรชัดสสเขตหนึ่งของพวกท่าน หลายครั้งเมื่อผมไม่สามารถทำหน้าที่ประธานได้พี่ยอดสรชัดก็เป็นรองประธานทำหน้าที่ได้อย่างไม่ตกบกพร่องใดๆเพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลใดๆครับที่ นายกรัฐมนตรีคนนี้จะไม่สามารถทำงานกับสสเขตท่านได้แต่เมื่อดังๆให้สสเขตของชาวสุพรรณบุรีหน่อยแล้ว ตบมือดังๆให้อดีตผู้สมัครสสของพรรคก้าวไกลที่ยังทำงานต่อเลยแล้ว ตบมือดังๆให้ตัวเองกับ170,000คะแนนที่ให้กับพวกเราหน่อยแล้ว ตบมือดังๆให้กำลังใจกับวุฒิสภาที่เลือกอยู่บนอนาคตของพวกเราที่อยู่บนเส้นของความถูกต้องหน่อยแล้ว อีก4 วันที่จะถึงนี้ครับพี่น้องการตัดสินใจนี้จะบอกว่าอีก10
อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะท่านผู้ชม
ปีข้างหน้า20 ปีข้างหน้าของประเทศไทยจะเป็นอย่างไร ขอให้ทุกท่านถ้าท่านรู้จักกับสสท่านไหนท่านรู้จักกับวุฒิสภาคนสุพรรณท่านไหนช่วยกันพูดกับเขาอย่างมีวุฒิภาวะช่วยพูดกับเขาอย่างมีความละมุนละม่อมช่วยบอกเขาครับว่าการเลือกครั้งนี้ไม่ใช่การเลือกพิธาไม่ใช่การเลือกพรรคก้าวไกลแต่คือการเลือกระบบประชาธิปไตยครับขอบคุณมากครับ
พี่น้องที่